โจมตี มอทอส
ไม่เอามอทอสไม่เอาปล่อยไปมอทอสอะปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
โจมตี
อันแน่เฮ้ย น่าละ เอาป้อมแตกเลยว่ะ
ถอย
ซึบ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  นี่ตายคู่ไปดีไปเลย อะไร อะไรเอา ไปไหนไปไหนเจ้าตัวเอง
ถูกส่งออกไปแล้ว
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย สวยดิ อดีฟิจงเบย
ถูกโจมตี
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮันเกิดเกม
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
กันอีกเช่นเคยนะครับ ก้าววันนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าแพนด้าหรือหลินปิงนั่นเองหรือช่วงๆอะไรประมาณนี้ทุกคนอ่ะ ก็ไปครับไปเราเจอกับมอทอสมาดิเอามาดิเพื่อนก็มาดิเอ้ยมอคิวมานี่มาผมลืม สู้ไม่ได้นะสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ เอาละครับผมได้การเบรกเกิดขึ้นแล้วไหวไหมเนี่ย
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เจอกับ อ้อยฝั่งนู้นป่าฝั่งผมเป็นซิลป่านะครับฝั่งเราก็มีไบโอกับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แวนบอลไฮฝั่งนู้น แพนด้ามันสู้ไม่ได้ผมไม่น่าสู้มอทอสไหวอยู่แล้วนะครับทุกคน ผมเต้ยว่าจะหยิบไอ้ไฮยาเตะมาแล้วนะแต่กดไม่ทันนะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ก็เลยได้แพนด้ามาแทนนะครับไม่เป็นไร ผมว่าไอคอนก็ยังไหว ไอคอนก็ไหวยาว่าแล้วเอคิวจริงๆมันเอาไอคิวจริงๆแล้วเนี่ย
เป็นผู้สละชีวิต
ได้ดิเพื่อนได้ดิเพื่อนเกมจบที่ป้อมไม่จบที่คนลงตัวบางๆคนละกันปล่อยไว้คนสุดท้าย ไปดิครับ เหมือนมอทอสวิ่งใส่อย่างเดียวเลยนะ
รวมตัว
เมื่อไอคอนจับแพนด้าแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันก็จะตึงๆหน่อยมันก็จะตึงๆหน่อย เออ
นี้แต่ไม่
ไม่อยากจะเชื่อ
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สู้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้จริงหรอก อันนี้สู้ไม่ได้จริงสู้ไม่ได้จริง รอก่อนรอก่อน รอให้ฮอนมีของก่อนเอาตัดเลือดก่อนแล้วเนาะ ไม่ไหวจริงว่ะ เขาเติมเลือดหลังบ้านเหมือนกันนะเขาเติมเลือดหลังบ้านเหมือนกันนะ ผมต้องเคลียร์บนเดี๋ยวลงไปเคลียร์กลางแล้วเพราะว่า
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
โดดใหม่แล้วกัน ไอคิวเขาน่าจะมาแล้ววะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันแน่ อันแน่ไอคิวปะเนี่ย ไอคิวปะเนี่ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถ้ามันเอาคิวมาเนี่ยผมจบแต่มันรีอยู่มั้ง ผมว่าเกือบได้แล้วแหละ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ save ก่อนแล้วกัน ถ้าเขาเดินหน้าใส่เนี่ยคือไอคิวเข้ามาแน่นอนนะทุกคน
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
อ้อยด้วยเจออ้อยด้วยโอ้โหแพ้ด้วยนะ แพนด้าแพ้อีอ้อยด้วยนะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เกมต้องมีเกมไฟต้องมีเพื่อนถ้าโดนเขาจับกดนี่คือผมไม่ไหวจริง มานี้มานี้ลุมตัวเร็วดีเร็วดีเร็วดีจะลาดให้
ต้องเดินด้วยท้อง
ป้องกัน อิลูเมีย โจมตี วอลไฮ
อะไรเอายัดอะไรแล้วเธอ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย หมดฟริงเปล่าช่วยนี่ดิช่วยฟริงหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลอยไปเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาเฮ้ยว้าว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 เฮ้ยมันดึงว้าวหมดแล้ว มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันว้าว
Defeated.
โจมตี มอทอส
ไม่เอามอทอสไม่เอาปล่อยไปมอทอสอะปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนยังไม่4 นาทีปล่อยเขาไปปล่อยเขาเล่นไปเล่นกับป้อมไปเถอะเรานะ กลับบ้านก่อนเด้อกลับบ้านเสร็จก่อนเด้อ มัน4 นาทีแล้วทุกคน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไปอยู
super creep กำลังถูกส่งออกไป
่ อ้อยนี่เกี่ยวไม่โดนเกี่ยวติดคนติดเล่นแก๊กปะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันแน่ อันแน่เฮ้ย น่าละ อ๋อป้อมแตกเลยว่ะ
Been destroyed. An ally has been defeated.
ถอย
ซึบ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  นี่ตายคู่ไปดี
You have defeated an enemy.
เจอสเต็ปเซียน โอ้เมื่อกี้ ได้เสมอไป เลนบนเราต้องทำเวฟนะเฮ้ยเหลือเลนกลางเข้าเลยป่ะ
ถอยไป วันที่ดี
เข้าจริงด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือวันที่สงบ
วิ่งหนังโอเคไม่เล่นละเอาไปเลย อะไร อะไรเอา ไปไหนไปไหนจ้ะตัวเองไปไหนจ๊ะ
Enemy.
ไอ้วิ่งช่วยเพื่อนเฉยป่ะเฮ้ยไม่เอาบอลแล้วเหรอเฮ้ยยังไง เอาปล่อยบอลป้อมแตกนะปล่อยบอลป้อมแตกนะ
Your team has destroyed
อยู่ อยู่ก็ปล่อยบอล
วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
อ๋อโดดใส่ผมเลยโดดใส่ผมเลยมาดิ โดดมาโดดกลับโดดมาโดดกลับโดดมาโดดกลับไม่โกงกัน มาดิ
Ultimate.
แค่นี้ คือตัดเลือดมาเล่นง่ายแล้ว สบายผมละ นี่สกิดหน่อยแตกซะป้อมอ่ะ
Your team has
บนดิครับหวานเจี๊ยบบนหวานเจี๊ยบบอกเลย มอทอนี่คือ ก็สู้ไม่ได้ทุกคนเอาจริงๆกับแพนด้านะถ้าตัวนะถ้าเกิดออกถึกมาหรือออก
ต้องเดินด้วยท้อง
ของแบบแท้งอะ ไม่น่าเข้าผมดูทรงละ เฮ้ย เอาจริงเหรอกดจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
การช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
เฮ้ยโดดไม่โดนเฉยวะ โอ้โหไปแล้วจ้าโอ้ยไม่ทัน โดดไม่โดนย่อยเฉยเลย ตัดเลือดเอาสองคนเลยนะ อ่ะบนเขาจะแหกแล้วนะคน ฝั่งผมได้มังกรไปตัวเดียวเนาะ
ถอยไป
ไปเพื่อนโบอยู่โอ้เราต้องไปโบกเพื่อนแล้วแหละ
An enemy has
มาหลอกตัวเดียวก็ไหวแล้วนะ มอทอสไปไหนจ้ามอทอส หายไปไหนเนี่ยมอทอสไม่เล่นกันแล้วหรอ เป็นนาคีดิ คีจะแตกไหมเนี่ย คีไม่แตกขี้จะแตกกันเนี่ย โอ้ยเป็นคนฟอเฉย ไปดิรออะไร เพื่อนตายก็หนีดิ
ระวัง Dark Slayer ให้ที super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย สวยดิ
Have defeated
อดีฟิกจงเบย
An ally has been defeated.
สวย
Enemy has been defeated.
ไอฮอนจะตายอย่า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 ยิงอย่ายิงอย่ายิงอย่า โอ้ยกลับดีกลับดีกลับดีครับ โอ้ถ้าลูเมียอยู่ฝั่งนู้นผมตายแน่ๆนะทุกคน
เดินด้วยท้อง
ดีที่อยู่ฝั่งเรา ไปอยู่จ้า เฮ้ยเหมือนวอลไฮเห็นบนนะผมเห็นว่าผมเห็นบนแบบๆนะ มาหลอกเราบวกอยู่ ใส่เดี๋ยวเพื่อนไปอยู่ไอฮอนไปอยู่
การเอาชีวิตนั้นง่าย
ฟึบตูมไปโดน โอ้โห
Defeated an enemy.
ฟิกไปไม่ถึง
โจมตี Dark Slayer มังกรของเราถูกโจมตี
โอเคเอามังกรเดี๋ยวเพื่อนเอามังกรดาร์กดาร์ก เฮ้ย
พูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ล่างละ งามไส้มันไปล่างแล้วว่ามอทอสอะมอทอสมันยกเลนมาทุกคน
Slayer ออกมาแล้ว
Ultimate. Your team
เขายกเลนว่ะเขายกเลนว่ะ
Your tower has been destroyed.
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่ง
เอายังไง
Team has destroyed a tower.
ตายซะ
Ultimate. An enemy has been defeated.
แพนด้ามันแรงอยู่แล้วไอ้หนูตอนเนี้ย
Defeated.
แรงเกินต้านแล้วนะ
An ally has
ใส่ดีแบนยังก็ตายเก็บเอสแล้วครับผมทีมผมเรียบร้อย เฮ้ยแต่ไบโอไปบนแล้ววะ
destroyed a tower.
ยิงยาวไปบนแล้ววะทุกคน มันจะเอามังกรอีกเหรอ เอาไปเลยซิลมึงเอาไปเลยเพื่อนเอาไปก่อนเลย อย่ามาช่วย ไหวไหมนั่นน่ะ ไม่น่าไหวนะทุกคน ต้องช่วยต้องช่วย โอ้ย
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการเชื่อ
ไป มีอะไรใส่หมด นี่เรียบร้อยโอเคตัวใครตัวมันนะกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเจอกันทุกคน พี่ไปละจ้าน้องพี่ไปละจ้ามาละจ้า
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
เออรู้แล้วแซงกระต่าย พี่มาแล้วน้อง ซึบ โอ้ยไม่โดน
Enemy has been defeated.
โอ้โห โดนหน่อยเดียว แต่ได้อยู่ได้อยู่ คีมีตัวเดียวไม่ไหวหรอก โอ้โหสกิดทีเดียวอ้อยว่ะสักทีว่ะ โอ้ย แล้วด้วยฮอนโดนชัดดาวด้วยประเด็น อยู่จัดเลย จบบ้านแน่นอนครับผมจังหวะนี้ไม่น่ารอด 4-2 ยังไงเขาจะจบบ้านไหมฝั่งผมว่ายังไงโอ้ยิงบอมแล้ว เดินวนหนึ่งที อ้าว อ่อนโอ้โหอ้าวนี่เป็นไง เจอติวเซียนยังไงยังไงจังหวะนี้ เรียบร้อย จบบ้านแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการเล่นแพนด้านั่นเองนะครับทุกคน ก็เจอมอทอยก็เท่ากับว่าผมว่ามันก็แบบตึงๆตอนช่วงแรกๆนะเพราะว่าเขาเอา SQ มาผมไม่ได้เอา SQ มาด้วยแหละ แล้วก็แพนด้าต้องมีของนิดนึงนะครับถึงว่าแบบจะแบบ damage ถึงจะเข้าประมาณนั้นนะครับทุกคน โอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what